ในอนิเมะแนวรักๆเนี่ยนะครับมันมีพล็อตเรื่องแบบหนึ่งครับที่ถูกเอามาใช้บ่อยมากนั่นก็คือการที่พระเอกของเรื่องเนี่ยอกหักช้ำรักมาก่อนครับช้ำรักมาตอนเริ่มเรื่องนะหรือไม่ก็ช้ำรักมาก่อนเริ่มเรื่องคือเศร้ามาก่อนนิสัยเปลี่ยนมาก่อนแล้วค่อยมาสานสัมพันธ์กับนางเอกของเรื่องที่จะมาดามหัวใจกันแบบฟินๆในภายหลังซึ่งเอาจริงๆนะครับเอาจริงๆเลยนะพล็อตแบบนี้เนี่ยมันคลาสสิกมากดูแล้วอินตามนะครับพระเอกมันอกหักนี่นานิยายบ้านๆที่ผมชอบอ่านเนี่ยก็มีพล็อตแบบนี้เยอะมากแบบแนวจีนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอนิเมะเนี่ยวันนี้ก็จะคัดสรรกันมาแล้วนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่า เจ็ด อนิเมะพระเอกเคยอกหักช้ำรักแล้วนางเอกเข้ามาดามหัวใจในภายหลังซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะ มาเริ่มที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละถ้าเกิดเคยดูช่องนี้นะอกหักช้ำรักในวันคริสต์มาสครับอามากามิดับเบิลเอสอุบัติรักวันคริสต์มาสก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับที่เคยมีชีวิตสดใสนะสมัยก่อนมีความรักสดใสกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนในห้องสมัยม.ต้นครับวาดฝันไว้สวยงามในตอนนั้นรักแรกจะไปเดทกันในวันคริสต์มาสใช่ไหมคือนัดกันไว้ดิบดีเลยนะแต่ว่าพอไปแล้วเนี่ยก็เคว้งเลยครับเพราะว่าโดนเทไงใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ก็ไม่รู้นะว่าจะมาเจอกันตรงนี้หลังจากวันนั้นพระเอกที่แบบนิสัยเปลี่ยนไปเลยมีเตียงในห้องเนี่ยไม่นอนนะครับไปนอนในตู้เอาปากกามาจุดจุดจุดเหมือนดาวในตู้ครับเหมือนนอนอยู่ในอวกาศอะไรอย่างเงี้ยอินดี้เกินแต่ถือว่าเท่ใช้ได้แต่โชคชะตาเนี่ยก็กำลังจะเปลี่ยนไปครับเพราะว่าเปิดเทอมใหม่เนี่ยหัวใจมันต้องว้าวุ่นครับได้ไปพัวพันกับหญิงสาวต่างๆมากหน้าหลายตานะเหล่านางๆในโรงเรียนสมัยม.ปลายเนี่ยทั้งรุ่นพี่บ้างรุ่นน้องบ้างเพื่อนสมัยเด็กบ้างรุ่นเดียวกันบ้างก็แล้วแต่รู้ไปนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามาเปิดใจของพระเอกนี่แหละที่เคยปิดอยู่นะให้มีความกล้าอีกครั้งหนึ่งเข้าไปหลีสาวอีกครั้งหนึ่งสานสัมพันธ์กันผ่านอีเวนต์ต่างๆที่ควรจะผ่านแล้วก็มาจบลงในงานคริสต์มาสที่ตัวเองเคยอกหักเมื่อครั้งสมัยก่อนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมนะ ต่อมาดีกว่านะครับจริงๆคนจิตตกอกหักเนี่ยมันจะเคว้งมากใช่ไหมล่ะพระเอกเรื่องนี้เนี่ยก็เลยไปใช้บริการแฟนเช่ามาดามใจครับนั่นก็คือเรื่องคาโนโจโอการิชิมัสุครับสะดุดรักยัยแฟนเช่าเรื่องดังก็เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มมหาลัยธรรมดาธรรมดาที่เลื้อนนิดๆนะครับไปปาร์ตี้ทีไรนี่หัวทิ่มตลอดแต่ก็ถือว่าเป็นชายหนุ่มผู้โชคดีนะมีแฟนสาวน่ารักมาอยู่ด้วยกันตลอดไม่รู้หรอกมาชอบกันเพราะเหตุผลอะไรพระเอกเนี่ยก็บอกอยู่ว่าตัวเองไม่ฮอตใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนเทอยู่ดีตามหัวข้อคลิปของวันนี้เลยครับหลังจากนั้นที่เศร้าเลยพร่ำเพ้อคือถึงเธอกับเขาว่าเธอไปมีคนใหม่แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็แวบไปเห็นสิ่งหนึ่งเข้าครับบริการที่จะดามหัวใจนะก็คือบริการแฟนเช่านั่นเอง บริการแฟนเช่าในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเช่าคู่เดทมาเดทกันก็ลองใช้บริการดูนี่แหละนะครับแล้วติดใจเลยนะตอนแรกคือบริการดีมากนางหนึ่งอะนะครับแต่ว่าโชคชะตาเนี่ยมันชักผ่านไงมีเหตุผลที่ให้มาสานสัมพันธ์กันเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมันก็ใกล้กันมากกว่าที่คิดนะนอกจากจะเป็นลูกค้าแฟนเช่าอะไรกันบ้านก็อยู่ใกล้กันอีกมหาลัยเนี่ยก็เรียนมหาลัยเดียวกันอีกยายยายเนี่ยก็รู้จักกันอีกก็เลยต้องมาสานสัมพันธ์กันยาวๆเนี่ยแหละทำให้พระเอกของเรื่องเนี่ยได้พบกับรักครั้งใหม่เพราะว่ารักครั้งเก่าเนี่ยมันสั้นเหลือเกินนะแป๊บเดียวเองรักครั้งใหม่ก็เลยยืดยาวไปเลยครับประมาณนี้แล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรต้นฉบับก็ยังไม่จบด้วยยืดไปยืดมาไม่จบสักทีเกิดจบแล้วไม่ลงเอยกันที่คลิปนี้ผิดอีกก็พูดคร่าวๆประมาณนี้ต่อมาดีกว่านะครับอันเมื่อกี้เนี่ยอกหักแล้วไปใช้บริการแฟนเช่าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเคสพิเศษแล้วนะแต่ว่าอันนี้นี่หนักกว่าครับก็คืออกหักแล้วไปต่างโลกก็คือเรื่อง Outbreak Company ครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับชายหนุ่มธรรมดาที่อยู่กับวัฒนธรรมโอตาคุเป็นเรื่องปกตินั่นแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเป็นโอตาคุแบบก็ดูเสพทั่วไปอ่ะและแถมใช้ชีวิตปกติด้วยมีความรักลับๆกับเพื่อนสมัยเด็กอยู่นะครับก็เลยรวบรวมความกล้าไปสารภาพรักแน่นอนว่าคลิปวันนี้เนี่ยนะครับก็โดนปัดไปพระเอกของเรื่องด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นโอตาคุเนี่ยก็เลยคบด้วยไม่ได้ครับคือสังคมมันรังเกียจขนาดนั้นเลยหรือไงก็ไม่รู้นะแล้วพอโดนเทเนี่ยนะครับก็จากเดิมที่เป็นโอตาคุสายธรรมดาใช่ไหมทีนี้นี่หนักเลยกลายเป็นฮิคิโคโมริเก็บตัวไม่เข้าสังคมไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะอันนี้แย่ของจริงแล้วแล้วไปสุดทางเลยด้วยนะไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่มีคนคอยตามตัวก็เลยถูกเลือกจากรัฐบาลญี่ปุ่นครับให้ไปเป็นทูตสานสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรในต่างโลกนะไปเผยแพร่วัฒนธรรมโอตาคุให้ขจรไกลไปถึงต่างโลกไงพอไปแล้วเนี่ยรัฐก็ต้องจัดที่อยู่ที่นอนให้ใช่ไหมล่ะมีคฤหาสน์พร้อมกับ maid ส่วนตัวมาคอยดูแลให้อย่างดีดีเลยก็ได้มามีความรักครั้งใหม่กับ maid นี่แหละคือชีวิตดีดีมากรัฐจัดเตรียมมาให้กระทั่งเด็กอะต่อมาดีกว่านะครับถ้าพระเอกอกหักมาก่อนแล้วมาเจอนางเนี่ยมันต้องเรื่องนี้เลยครับโกนหนวดไปทำงานแล้วกลับบ้านมาพบเธอถือว่าเป็นเรื่องในตำนานที่ใครๆต่างก็ชอบกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ชอบเมื่อไหร่ล่ะก็ก็นั่นแหละนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มที่เข้าวัยทำงานแล้วนะมีความรักลับๆกับรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่คือแอบหลงรักนั่นแหละแล้วหลงรักมายาวนานด้วยนะแบบห้าปีอ่ะคือนานเกินห้าปีเลยนะถ้าเป็นในชีวิตจริงชอบใครก็เปิดแล้วใช่ไหมนี่แบบห้าปีเลยซึ่งพอสารภาพรักก็ตามคลิปนี้นั่นแหละนะครับโดนปัดไปตามระเบียบก็เลยย้อมใจไงคือหัวทิ่มกลับบ้านอีกแล้วแต่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยมันนำพาครับขากลับก็ได้ไปเจอกับหญิงสาวมัธยมสุดน่ารักมาขอพักที่บ้านด้วยเงื่อนไขที่ว่าจะทำอะไรกับเธอก็ได้นะถ้าจะให้พักด้วยพระเอกเนี่ยก็เลยสงสารเนี่ยก็เลยเอามาพักหลังจากนั้นก็ได้รู้จักกันมากขึ้นได้สานสัมพันธ์กันช่วยเหลืออยู่ด้วยกันพอรู้จักด้วยกันอยู่ด้วยกันมีความสุขเนี่ยก็คือไม่เอาแล้วครับรุ่นพี่ที่ชอบกันมาห้าปีครับเปลี่ยนเป้าหมายคือห้าปีเลยนะเว้ยคิดง่ายๆคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตอ่ะหรือไม่ก็รุ่นน้องที่แสนดีสุด perfect ที่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันครับคนวัยทำงานเหมือนกันเนี่ยไม่เอาแล้วครับเปลี่ยนเป้าหมายมาเอาเธอคนนี้แทนเธอเพียงคนเดียวที่เฝ้ารอมันตรงใจสำหรับพระเอก choice ไหนๆก็สู้เธอไม่ได้นะ ต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแนวรักๆที่ผมแค่คำว่าชอบมันไม่พออะเอาเป็นว่าชอบมากแล้วกันก็คือเรื่อง Golden Time ครับเป็นเรื่องขวัญใจของผมจริงๆเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้อกหักเพราะโดนปัดมานะมันมีเหตุการณ์ครับก็ลองไปดูเอาเองแต่ก็เป๋มาเหมือนกันก็เลยได้มาอยู่ที่นี่นี่แหละพระเอกก็เป็นชายหนุ่มตัวน้อยที่เดินทางมาเข้าสู่เมืองใหญ่นะมาเรียนมหาวิทยาลัยมาเป็นเฟรนชี่เด็กใหม่คณะนิตินะครับเช่าห้องอยู่คนเดียวไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทั้งนั้นน่ะไม่รู้จักใครความจำเสื่อมอดีตก็จำไม่ได้เหมือนกันดีนี่แบบโอ้โหมันเคว้งจริงนะแล้วมาอยู่เมืองใหญ่คนเดียวด้วยแต่ความเคว้งมันก็มีข้อดีในความเคว้งนะครับจะได้เริ่มต้นใหม่ไงไม่ต้องมีคนที่เคยรู้จักเขารู้จักเราแต่เราจำเขาไม่ได้เพราะว่าความจำเสื่อมก็มาหาเพื่อนใหม่ที่เมืองใหม่ไปเลยสิ่งใหม่ๆรักครั้งใหม่อนาคตใหม่ฟังดูดีเลยใช่ไหมล่ะซึ่งก็ได้จริงๆนั่นแหละนะครับมาเจอหญิงสาวที่ถูกใจตอนแรกก็ไม่ได้รักโดนใจอะไรกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันคลิกกว่าที่คิดเยอะแต่ก็ไม่วายมีอดีตมาคอยหลอกหลอนให้ปวดตับดึงดราม่าอะไรกันเดี๋ยวความทรงจำก็จะกลับมานี่ต้องไปลองไปดูเองแนะนำมากเรื่องรักๆเรื่องนี้ ต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้อีกแล้วเนี่ยช่วงนี้ที่ใส่มาบ่อยมากจริงๆก็ไม่ได้ใส่มาบ่อยเท่าไหร่หรอกนะแต่แค่เอามาเป็นภาพประกอบในคลิปอกหักมาเหมือนกันอดีตกัปตันของเราเรื่องยาฮาริครับกะแล้วชีวิตวัยรุ่นของผมมันไม่สดใสเลยสักนิดอย่างนั้นเหรอคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็เป็นเรื่องดังนะไม่ต้องเกริ่นอะไรมากมายเรื่องยงเรื่องย่อหรอกเข้าเรื่องเลยพระเอกก็เป็นชายหนุ่มธรรมดานะครับที่มีเพื่อนไม่ค่อยมากนะแทบไม่มีเลยสมัยเด็กๆนะมีทัศนคติต่อต้านสังคมนะครับและสังคมเนี่ยก็ต่อต้านพระเอกกลับเหมือนกันเพื่อนๆร่วมห้องตั้งแต่สมัยเด็กสมัยประถมมต้นอะไรนี่แบบสังคมรังเกียจหมดเลยแต่พอขึ้นมต้นแล้วเนี่ยมันมีหญิงสาวคนหนึ่งครับที่เป็นหญิงสาวที่ friendly มากๆคือเธอคนนี้นี่แหละก็คน friendly ธรรมดานี่แหละนะมาคอยทักมาคอยคุยเหมือนกับให้ความพิเศษกับพระเอกอ่ะและด้วยความที่พระเอกตอนนั้นนี่แบบโอ้โหโลกสวยหน้าใสเป็นชายหนุ่มโสดก็เลยหลงเลยครับนึกว่าเขาชอบก็เลยไปสารภาพรักสุดท้ายโดนปัดโอ้แม่งสงสารมากหลังจากนั้นนี่ต่อต้านความรักเลยไอ้พวกรักใสๆมีชีวิตสดใสเนี่ยไปตายซะก็เลยกลายเป็นผู้นำในอุดมคติของเหล่าเดนชายนะครับมิตรสหายที่เชื่อใจได้แต่สุดท้ายและสุดท้ายทัศนคติที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็นำพาไปเจอกับนางที่ลงตัวกันได้อยู่ดีเพราะมันเป็นพระเอกไงไปเข้าชมรมใช่ไหมแข่งขันกันแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นสุดท้ายก็ได้สานสัมพันธ์ love love มีความสุขกันแล้วมีความสุขมากด้วยตอนจบเนี่ย ต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เพิ่งจะอินเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเพิ่งดูจบไปก่อนมาเขียนบทนี่เลยครับเป็นอนิเมะของค่ายคีนั่นก็คือเรื่องคามิซามะนินัตตาฮิครับวันที่ฉันกลายเป็นพระเจ้าแล้วต้องบอกว่าประทับใจมากก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนี่แหละนะครับชายหนุ่มนักเรียนมัธยมปลายที่กำลังเตรียมสอบเข้ามหาลัยเป็นคนที่ทำอะไรก็เก่งทำอะไรก็ดีไปหมดอะพระเอกคนนี้นะครับทั้งการกีฬาพอเปลี่ยนมาเรียนก็เรียนดีอีกซึ่งได้ไปพบเจอกับหญิงสาวประหลาดคนหนึ่งเข้าครับแต่งตัวประหลาดใช่ไหมเข้ามาคุยด้วยอ้างตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพนะเป็นพระเจ้า เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน บอกว่าเนี่ยโลกจะสิ้นสุดภายในอีก สามสิบ วันข้างหน้า ก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับพระเอกหาคนที่จะอยู่ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนแรกพระเอกเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยเด็กนี่มันไหวหรือเปล่าวะเป็นพระจงพระเจ้าอะไร และแถมเดินตามติดไปทั่วเลยนะไปไหนไปกัน แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็เชื่อขึ้นมาจนได้นั่นแหละ เพราะว่าด้วยปาฏิหาริย์อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่แสดงออกมารู้แจ้งอ่ะรู้ทุกอย่างเลยอ่ะที่เกิดขึ้นดักทางได้หมดพระเอกเนี่ยก็เลยเชื่อขึ้นมาเลยครับก็เลยขอให้ช่วยหน่อยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพระเอกก็มีเพื่อนสมัยเด็กที่รู้สึกรักลับๆต่อกันอยู่อ่ะอยากจะสารภาพรักมานานแล้วแต่ก็กลัวก็เลยให้เธอคนนี้เนี่ยมาคอยช่วยนะครับแน่นอนว่าสุดท้ายก็โดนปัดนั่นแหละนะครับสงสารเหมือนกันนะเรื่องนี้ แต่ก็ได้เด็กสาวที่อ้างว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเนี่ยมาคอยอยู่เคียงข้างกายนะครับเรียกเสียงฮาทำตัวสนุกสนุกด้วยกันไปจนวันสุดท้ายของโลก ไปคลายปมให้กับคนอื่น คลายปมให้กับตัวเองเคลียร์เรื่องค้างคาติดใจอยู่เคียงข้างกัน แน่นอนว่าต้องค่อยๆ ปวดตับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดตามแบบฉบับของอนิเมะค่ายนี้นะครับพร้อมกับความจริงที่ค่อยๆเปิดออกมา คือถือว่าดีนะ แต่วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันไปแล้วครับบ๊ายบาย